ออกกำลังกายวันนี้ก็ไม่ได้เช้ามากนะคะ แต่ว่าวันนี้มันก็ครึ้มบ้างเหมือนกับแดดจะมาเหมือนกับจะไม่มาเลยค่ะ ก็แม่โชคก็ขอขยับตัวนิดนึง พอตื่นขึ้นมา เราต้องแจ่มใสเราต้องออกกำลังกายต้องขยับตัวต้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก่อนที่จะกินกับอาหารนะแม่โชคก็ จะไม่กินอะไรก่อนตอนเช้า ตอนเช้าก็จะดื่มน้ำโอเค แม่โชคเป็นคนที่ไม่ได้มีรูปร่างที่ผอมนะคะ ขาแข้งก็ใหญ่พอสมควร แต่ว่าเป็นคนที่ อยู่ไม่เป็นที่อยู่แบบว่า ไม่ใช่อยู่ไม่เป็นที่เอออยู่ไม่เป็นที่ก็ใช่อยู่อันนี้ อยู่อยู่แบบว่าขยับตัวดีอะค่ะ ทำถูกบ้างไม่ถูกบ้างนี่ก็ได้ทั้งเอวทั้งแขนทั้งอะไรแบบนี้ค่ะมันได้แบบว่า มันได้ขยับตัวบ้างพูดง่ายๆเนาะ มันจะได้แบบว่าทำให้เรา มีอะไรทำเวลาที่เรากินเยอะๆไม่ใช่ก็กินเยอะอยู่นะบางครั้งบางจังหวะ ก็จะจะเห็นได้ว่าก็จะมีบางจังหวะที่แบบ ตัวแน่นนะตัวกลม แต่บางจังหวะก็ก็ลงเพราะว่าเหมือนกับว่า กินบ้างลดบ้างกินบ้างบางทีบางบางทีบางวันอร่อยเราก็กินมากเงี้ยกินมากเราก็มาเดินมาออกกำลังกายเบาๆเวลาที่เรากินเสร็จเราก็อย่านั่ง ใช่ไหมคะเวลาที่เรากินเราก็อย่ากินเยอะ ถ้าเรารู้ว่า เราจะขยายแล้วพูดง่ายๆก็คือการคุมน้ำหนักด้วยนะคะก็ ก็มีส่วนในการที่ลดน้ำหนัก ยาลดน้ำหนักไม่ใช่ตัว ช่วยเท่าไหร่นะตัวช่วยที่สุดก็คือเราอย่ายัดอะไรเข้าปากนะคะที่สำคัญไม่ช่วงเห็นตัวเองเนาะ แต่ก่อนน้ำหนักสี่สิบแปดนะ สี่สิบแปด สี่สิบเก้านะตอนนี้เหลือประมาณสี่สิบหกกินอาหารเสร็จก็ประมาณสี่สิบหก ตอนเช้าๆก็จะมันไปสี่สิบสี่เนี่ยตอนนี้สี่สิบสี่กับหนึ่งก่อนที่จะมาออกกำลังกายเนี่ย ตอนนี้มันลงแต่ว่าเราเป็นคนรูปร่างแบบนี้มันก็เหมือนไม่ได้ผอมอะไรมากนะคะแต่ว่าเป็นคน เนื้อไม่ได้แน่นนะพูดง่าย เป็นคนแบบยังไงอะ เป็นคนช่วงขาก็ใหญ่นะขาข้างบนเนี่ยจะสังเกตได้มันจะเห็นไหมเป็นร่อนๆนะเป็นติ่งๆบางทีไม่ช่วงว่าจะเอาอะไร ทำยังไงให้มันไม่ติดกันอย่างเงี้ยแต่เวลาที่เราลดอาหารลงไปเราไม่ได้น้ำหนักถึงสี่สิบแปดขามันก็จะไม่ติดมากช่วงนี้ขาเวลาเดินขามันก็จะไม่ติดกันขาด้านในที่เป็น ด้านข้างๆเห็นไหมเราจะสังเกตว่าเนื้อข้างๆของมันช่วงตรงกลางนะคะ มันจะสั่นอยู่ใช่ไหมเพราะว่ามันตอนนี้มันมันบางแล้วมีช่วงหนึ่งมันจะขยายออกมานิดนึง ถ้าน้ำหนักขึ้นอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็บริหารเอวนะคะ แต่แม่โชคเป็นคนไม่ค่อยมีหน้าท้องอยู่แล้วนะแต่เป็นคนมีต้นขาที่ติดกันนะ เป็นคนขาใหญ่ ช่วงตรงขานะคะ ขาสะโพกเหรอเขาเรียกนั่นแหละเห็นไหมเราก็จะสังเกตว่ามันมี แต่เราก็จะลดมากก็ เราก็หิวนะเราเป็นผู้ใช้แรงงานเนาะการต่อยมวยไม่ชอบก็คือทำให้เรามีความสุข ทำให้เราชอบทำให้เราคิดถึงพ่อแม่ ทำให้แม่โชคคิดถึง พ่อน่ะมันก็มีส่วนที่เราชอบทำทุกวันคนไม่ชอบก็ยอดไลค์ไม่ได้เยอะนะคะการต่อยมวยแม่โชค แต่แม่โชคชอบทำ สิ่งที่ได้ไม่ใช่ว่ายอดไลค์สิ่งที่ได้คือร่างกายของเราแต่ได้ออกคลิปด้วยนั่นคือสิ่งที่เราชอบได้ออกคลิปเราก็ทำเงินด้วยได้ ได้กี่บาทได้อะไรเราก็สะสมไว้สะสมไว้ถึงเวลาครบเขาก็ให้เราถ้าไม่ให้ก็ เราก็ได้ร่างกายที่แข็งแรงมันก็คุ้มค่าค่ะ ร่างกายของเราก็แบบไม่ไม่เหนื่อยถ้าเรานั่งนั่งนอนนอนเราจะเซ็งเพราะเราอยู่กับสามีที่อายุมาก เรา เราก็จะเบื่อน่ะ ถ้าเราออกกำลังกายเราสดชื่นเราก็ไปหยอกกับแฟนได้ คุยนู่นคุยนี่มันก็ ถ้านั่งมองกันมากก็แบบว่ายังไงได้ทำแบบนี้มันสนุกมีความสุข ได้ถ่ายคลิป บางคนบอกว่าไม่ต้องถ่ายคลิปก็ได้เอา เขาจะสร้างรายได้เนาะเขาก็อยากมีรายได้เนาะหลายทาง คนดังๆเขาก็มีรายได้กับสร้างคลิปนี่แหละค่ะ